ก็สวัสดีครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 337 ของเรากับ Minecraft พอร์ตแคส ครับผม ในวันนี้ครับผมจะมานำเสนอเรื่องของการที่เรานั้นได้ไปพูดหน้ากล้องครับผม ทุกคนเคยคิดว่าเฮ้ยการพูดหน้ากล้องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันง่ายนะแต่ว่า คุณรู้ไหมครับว่าผมน่ะ กว่าจะเทคได้แต่ละฉากแต่ละมันต้องอาศัยเวลาขนาดไหนถึงจะสามารถที่จะเทคเอามุมนั้นน่ะได้ทุกคนคือจริงๆนะมันเป็นเรื่องง่ายทุกคนแต่ว่าการที่เราจะสามารถที่จะทำให้มันแบบเป็น professional ขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับ คนที่ยังไม่เคยพูดหน้ากล้องมาก่อนอาจจะพูดผิดสคริปต์บ้างแต่ว่าถ้าคุณนั้นมีทักษะนี้ครับผมจะบอกเลยว่าคุณนั้นจะเป็นคนที่พูดเก่งมากๆเลยครับ ดังนั้นเนี่ย เตรียมเลคเชอร์จดไว้เลยครับทุกคนโอเค อันดับหนึ่งเนี่ยคุณต้องรู้ว่าจากว่าคุณจะพูดถึงหัวข้อเรื่องอะไร ที่สองเลยคุณจะนำเสนออย่างไรให้คนมาติดตามน่าสนใจน่ารับฟังครับผม คุณต้องมีสารที่แบบไคลแม็กซ์จุดเริ่มต้นของคุณคุณต้องทำให้ดีครับผม และอย่างสุดท้ายเลยนะครับ คุณต้องใช้ใจของคุณในการนำเสนอครับทุกคนแน่นอนครับเข้ามาฟัง คุณต้องอยากได้เนื้อหาหนึ่งและก็สาระครับผม ดังนั้นในวันนี้นะครับผมจะมาเรื่อง การพูดอย่างไรให้มีประสิทธิภาพต่อหน้ากล้องครับ ผมรับประกันว่าทุกคน ฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ยจะสามารถพูดหน้ากล้องได้แบบไม่เขินอายเลยครับผมโอเคเรามาเข้าถึงเนื้อหาเลยนะครับ 1กำหนดหัวข้อเรื่องครับผม ผมไม่รู้ว่าคุณจะพูดถึงหัวข้ออะไรแต่ว่าคุณต้องหาก่อนว่าวันนี้คุณจะพูดอะไรเช่นวันนี้ผมพูดเกี่ยวกับการพูดหน้ากล้องอย่างไรให้มีประสิทธิภาพใช่ไหมผมก็จะบรรยายไปทีละฉากทีละฉากว่าขั้นตอนนี้ต้องทำยังไงทำยังไงไปเรื่อยๆครับผม 2เนื้อหาคุณต้องชัดเจนเข้าถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วก็จุดที่เรียกว่าจุดพีคนะทุกคน จะประมาณนี้ครับผม และอย่างสุดท้ายเนื้อหาคุณต้องนำเสนอด้วยจิตใจของคุณอย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกๆนะครับ2สิ่งนี้3สิ่งนี้นะครับคุณจะมีในการพูดให้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดคุณอย่าพยายามพูดให้เป็นวกไปวนมาอย่างนี้มันจะทำให้ท่านผู้ชมของคุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อครับผม อันดับแรกเลยคือมันน่าเบื่อ ถ้าคุณ มันพูดติดๆขัดๆนะทุกคนมันทำให้เราน่าเบื่อมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นการพูดทำให้แบบเป็นไปตามธรรมชาตินะผมอย่าไปเกรงอะไรมาก คนนึกอะไรออกคุณพูดเลยครับผมมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกหรอกครับ การเป็นผู้พูดที่ดีแล้วก็การเป็นผู้ฟังที่ดี มันควรที่จะ เรียกว่าการ balance กันระหว่างผู้ฟังกับผู้พูดครับผม คือไม่มีใครที่พูดเก่งไปตลอดทุกเรื่องครับบางหัวข้อเรื่องเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดหรือว่าลง detail ละเอียดอะไรชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างน้อยคือ เรามาพูดเนี่ยเราพยายามสื่อสารให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับใน EP ต่างๆที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Minecraft พอร์ตแคส หรือว่าเป็นMinecraft ที่ผมเล่น เป็นเกมเนี่ย ทุกอย่างที่ผมนำเสนอขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความคิดของผมแล้วก็ประสบการณ์ของผมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะพูดใน detail ของรายละเอียดเกี่ยวกับ Minecraft อะไรพวกนี้นะครับทำให้คนเนี่ยเข้าใจหรือว่า สามารถที่จะรับสารที่เราสามารถสื่อออกไปได้อย่างถูกต้องครับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่น่าเบื่อแล้วก็จำเจจนเกินไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะเป็นการเกี่ยวกับ การพูดอย่างไรนะครับทำให้คุณนั้นมีประสิทธิภาพในการพูดได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค สำหรับ EP นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก่อนที่จะไปกันเนี่ย ผมจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคือ 1 คุณต้องมีประเด็น 2 จุดไคลแม็กซ์จุดเริ่มต้นจุด create อะไรต่างๆคุณ 3 พูดให้ได้อรรถรสมากขึ้นคือการใส่ใจในการพูดและก็ 4 ห้ามพูดวกไปวนมามันจะทำให้คุณนั้นสับสนแล้วก็ผู้ฟังคุณเนี่ยจะสับสนมันไม่เข้าใจเนื้อหาได้นะครับทุกคนโอเค สำหรับ EP นี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ Minecraft Podcast อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนผมจะได้ไปต่อยอดในคลิปต่อไปนะครับว่าทุกคนถ้าใครอยากให้ผมนะครับทำคลิปMinecraft Podcast เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบายครับผม